กำเนิดเครื่องบินทิ้งระเบิด แนวคิดเรื่องการใช้เครื่องบินเพื่อทิ้งระเบิดใส่เป้าหมายภาคพื้นดินนั้น มีมาตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่ 1 เสียอีกครับ แต่เครื่องบินทิ้งระเบิดอย่างที่เราเข้าใจในปัจจุบัน มีวิวัฒนาการมาจากแนวคิดง่าย ๆ ที่ว่านี้ แนวคิด จุดเริ่มต้น บอลลูนทิ้งระเบิด ศตวรรษที่ 19 ในช่วงกลางศตวรรษที่ 19 มีการทดลองใช้บอลลูนทิ้งระเบิดขนาดเล็กในสงคราม โดยเฉพาะอย่างยิ่งโดยกองทัพออสเตรียในช่วงการล้อมเมืองเวนิสในปี 1849 ถือเป็นแนวคิดแรก ๆ ของการโจมตีทางอากาศจากที่สูง ช่วงต้นศตวรรษที่ 20 และสงครามโลกครั้งที่ 1 เมื่อเทคโนโลยีเครื่องบินก้าวหน้าขึ้นในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 การนำเครื่องบินมาใช้ในการทิ้งระเบิดก็เริ่มเป็นรูปธรรมมากขึ้น ในช่วงแรกของสงครามโลกครั้งที่ 1 เครื่องบินที่ใช้ในการทิ้งระเบิดมักจะเป็นเครื่องบินตรวจการ หรือเครื่องบินขับไล่ที่ดัดแปลงมา บรรทุกลูกระเบิดขนาดเล็กที่นักบินต้องโยนลงไปด้วยมือ การพัฒนาในสงครามโลกครั้งที่ 1 เยอรมนีและเซปเปลิน เยอรมนีเป็นหนึ่งในชาติแรก ๆ ที่พัฒนากองทัพอากาศอย่างทิ้งระเบิดโดยเฉพาะ พวกเขาใช้เรือเหาะ เซปเปลินขนาดใหญ่ทิ้งระเบิดใส่เมืองต่างๆ ในอังกฤษเช่นลอนดอน ซึ่งสร้างความเสียหายและผลกระทบทางจิตวิทยาอย่างมาก เครื่องบินทิ้งระเบิดเฉพาะทาง เมื่อสงครามดำเนินไป ความต้องการเครื่องบินที่ออกแบบมาเพื่อบรรทุกลูกระเบิด และบินได้ไกลขึ้นก็มีมากขึ้นทำให้มีการพัฒนาเครื่องบินทิ้งระเบิดโดยเฉพาะ เช่น โกธา G4 ของเยอรมนี หรือ Handley Page O400 ของอังกฤษ ซึ่งสามารถบรรทุกลูกระเบิดได้มากขึ้น และมีพิสัยการบินที่ไกลขึ้นด้วย บทสรุป ดังนั้น ต้นกำเนิดของเครื่องบินทิ้งระเบิดจึงไม่ได้มาจากสิ่งประดิษฐ์ชิ้นเดียวครับ แต่เป็นผลมาจากการพัฒนาแนวคิดเรื่องการโจมตีทางอากาศ ที่เริ่มจากบอลลูน ไปสู่การดัดแปลงเครื่องบินในยุคแรก ๆ และเร่งพัฒนาจนกลายเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดเฉพาะทางในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 ครับ